Can see the world.
I put all my cards out on
The table.
you ain't never gonna show your
พี่เบนซ์สวัสดีครับ ช่วงนี้เน็ตขิดบ่อยมากเลย
hold you close and try to
ไม่ได้ทิ้งมีสายเข้ามา I'm so sorry นะน้องจุง
morning high.
พอดีมีสายเข้าอ่ะ
Oh, I think this haze is forever
ชลีทิ้งคืน <laughs> จุงบอกว่าไปนอนแล้วเดี๋ยวจุงทักไลน์มาจุงบอกไปนอน
Think about
จุงบอกไปนอนอ่ะมีคนรออยู่เหรอ อ๋อ ซีเรียส อยู่ดิไม่ได้ทีไม่ได้หนีก็มีคนโทรมา ให้มาอวดสีผมอีกรอบหนึ่ง Feeling like a running งอนอะไรอ่ะ คุณเฟิร์ส
Never gonna show your hand.
เป็นคอลเซ็นเตอร์ไปแล้ว
You close and try to understand.
พอดีมีคนโทรมานะฮะพอดีมีคนโทรมา พอดีมีคนโทรมาครับ พอดีมีคนโทรมาว่าเพิ่งทำงานเสร็จอะไรอย่างเงี้ย โทรมาว่า กำลังกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ โทรมาว่าเอ้ยกำลังกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย คลื่นสวัสดีคลื่น
Thank y'all so much for tuning in. Another shout out to Butcher Brown.
เอ
Shout out Nutmore Guitars.
อ ธุรกิจพันล้านใช่
Shout out to fucking
อะไรนะ
Open Doors. New single
นี่ผมดำชอบไหมครับ
Thank y'all so much for being patient
ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
with new music. I promise I'm working on new shit.
ชอบไหมครับ
Just
ตอบ
hanging out with my family right this second though.
ชอบหรือ เปล่า เฮ้ยเฮ้ย
So
เฮ้ยผมทรงนี้ก็น่ารักดีนะ
love y'all. Thanks again.
วันนี้เขาแบบเขาไดเป่าเป็นแบบเป่าตรงนี้ให้อ่ะรู้เลยว่าน้องหายไปอ่ะ น้องต้องการ hairpiece ด่วนเลยตรงเนี้ย เฮ้ย จริงหรือเปล่า
I'm on my second
น้องต้องการ hairpiece ครับ ทุกคนสามารถส่ง hairpiece มาเป็นของขวัญให้ต้าอู่ได้นะฮะ When I close to you ผมโสดดีกว่า เอ้า ทำไมอ่ะ พูดว่าอะไรนะ โสดเหรอ ฮัลโหล น้องดัง พี่แคปไว้ให้แล้วนะ ที่บอกให้พี่คอยแคปอ่ะ ใช่ ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้100ใช่ไหม อืม อืม <laughs> หลายคน อาจจะไม่รู้ว่า ผมมีความรัก แต่เวลาที่ผมรักใครแล้ว ผมรักเขาจริงๆครับ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันชื่อเรื่องว่าแล้วแต่ดาวปะ แล้วแต่ดาว แล้วแต่ดาว คุยกับหวี แล้วแต่ดาว แล้วแต่ดาว What do I have to do? เอ๊ะ นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แบบว่านอกจากกู ส่วนตัวเองอะ คิดว่านานแค่ไหน
เดี๋ยวนะ
เล่มเลยกูอะนะ วาดหน้ามึงจนคล่องแล้วป่ะ
ผมก็จะบอกเขาไปตรงๆว่าผมไม่ได้รัก สำหรับคนที่ผมไม่ได้รัก
สำหรับคนที่ผมไม่ได้รัก
ผมก็จะบอกเขาไปตรงๆว่าผมไม่ได้รัก
ผมก็จะบอกเขาไปตรงๆว่าผมไม่ได้รัก
ส่วนคนที่ผมรัก
ส่วนคนที่ผมรัก
เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าผมรักเขาแค่ไหน
เขาอาจจะ <laughs> ข้างล่างเสียงดังมาก
แต่ผมก็จะไม่เลิกรักเขาครับ
แต่ผมก็ไม่ทุยทุยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ว่าฟ้าเนี่ยพิเศษ
สำหรับคนที่ผมไม่ได้รัก ผมก็จะบอกเขาไปตรงๆว่าผมไม่ได้รัก แต่สำหรับคนที่ผมรัก พูดว่าอะไรวะ
สำหรับคนที่ผมไม่ได้รัก ผมก็จะบอกเขาไปตรงๆว่าผมไม่ได้รัก ส่วนคนที่ผมรัก
ส่วนคนที่ผมรัก
เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าผมรักเขาแค่ไหน
เขาจะไม่รู้ว่าผมรักเขาแค่ไหน
แต่ผมก็จะไม่เลิกรักเขาครับ
แต่ผมก็จะไม่เลิกรักเขาครับ <laughs> เอาไงอะ อะไรนะหวีเอาไว้ไปไหนแล้วพี่อูยังอยู่ดีครับ อยู่ในกระเป๋าข้างล่าง ขี้แกล้งเหรอ เออ เห็นวันนี้บอกว่ามันมีคนบ่นคิดถึงก็เลยมาหาทุกคน What do I have to do? จุง ไม่อยากอวดอะเอาไว้ตอนเดบิวต์ด้วยอะเพราะว่ามันต้องถอดเสื้อ ใช่เหรอวะ หวีบาร์บี้ไม่ใช่บาร์บี้ มันเป็นหวีใต้ตึกแกรมมี่เลยนะ หวีใต้ตึกแกรมมี่เลยนะอันเนี้ย เออ มันเป็นหวีใต้ตึกแกรมมี่นะอันเนี้ย มันไม่ใช่หวีธรรมดาทั่วไปนะครับ เออ มันมีหวีใต้ตึกแกรมมี่นะฮะ ส่วนนี้เป็นหวีเซเว่น เดบิวต์ก็คือเป็นนักกล้ามกันหมดแล้วนะฮะชลลี่แกไม่ขึ้นทำไม ชลลี่คือใครวะ ชื่อคุ้นมากเลยอะ ชลลี่ คิดบ่อยมากเลยจริงๆนะโทรศัพท์ iPhone 13เอ้ยเออ iPhone 13 Pro Max อะเออ iPhone 13 Pro Max ไม่มีอะไรแค่บอกเฉย iPhone 13 Pro Max ไม่มีอะไรบอกเฉยๆว่า iPhone 13 Pro Max ชลลี่บอดี้มาเวล ใช่ทุกวันนี้ก็เล่นหนักมาก อะไรนะฮะความอวดแล้วเนาะชลลี่ทิ้งร่างเมื่อกี้ไปแล้วไปแล้ว พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้า เพราะพรุ่งนี้จะไปดูไอโน่ สงสารในปื๊ดมันเหงา ปื๊ดควรมีแบบใครสักคนหนึ่งคอยดูแล ปื๊ดโน่โน่ปื๊ดหรือว่าปื๊ดโน่นะ เนี่ยทุกคนผมมันก็ไม่ได้หายแดงนะคือจะทำน้ำตาลแล้วแต่ว่าแบบ เราก็เลือกโทนสีเข้มๆไงเพราะเรากลัวว่าถ้าเลือกสีอ่อนแล้วแบบสีมันจะไม่เท่ากันแล้วเราก็กลัวว่าแบบมันจะมีความแบบ ตลก สะบัดบ่อยมากเพราะว่ารำคาญผม ผมอู๋มันมีไว้เพื่อเซ็ตไม่ได้มีไว้เพื่อแบบอยู่เฉยๆอะทุกคน สวัสดีนะฮะ ไปดีกว่า พี่ไว้มาแล้วไปดีกว่า This is for me อ่ะ อะไรนะโนมิน โนมินอะไรอ่ะโนมินคืออะไรอ่ะ ไปแล้วนะครับ ได้รอเจ้าโน่นะ วันนี้มาบอกฝันดีทุกคนนะครับ ขอหนึ่งเพลงเหรอ ผมร่วงบ้างไหมผมว่าทุกคนผมมันร่วงทุกวันนะจริงๆมันไม่มีใครที่แบบผมติดอยู่กับหัวตลอดเวลา แต่ของมันแค่ร่วงมากร่วงน้อยของอู๋อะหลุดบ้างแต่ไม่ได้หลุดขนาดนั้น เย่ คาราโอเกะ เพลงอะไรดี เพลงอะไรดีเอาเพลงเมื่อกี้เหรอ <coughs> เพลงนี้ดีกว่า ไม่เอาเบื่อเพลงนี้ละเพลงนี้ดีกว่า I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเป็นวันในมันหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือบ่งามแท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา โดนอกโดนทำไมเพลงมันเบาจัง เพราะว่าอู่ไม่ได้เสียบ นอนดึกจุงโหพี่พลอยสมัยแต่ก่อนเราไลฟ์ก็ตี 3ตี 4พี่พลอยก็มาดู ดึกตรงไหนเดี๋ยวนี้นอนไม่ดึกไม่ดึกไม่ดึกเลย ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนนะนอนดึกจริงBaby I love you หัวใจไอ้มันเฮียงหอง ยกขมับไปขอเลยก็มาเลยสิครับก็มาเลยสิครับก็มาเลยสิครับ เพลงอะไรดีอ่ะ เพลงอะไรดีอ่ะเพลงอะไรดีอ่ะ เพลงอะไรดีอ่ะ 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 อยากฟังเพลงน้องภูแล้วอ่ะ พรุ่งนี้จะรอดูโน่เหรอได้ครับ เฮ้ยเพลงอะไรดีนะ มันไม่ค่อยมีเพลงใหม่ๆเลยครับทุกคน มาจุกไปก่อนใช่ไหม มันต้องมาจุกนะจริงๆนี่ว่ามาจุกก็ได้แล้วเนี่ย พรุ่งนี้เดี๋ยวมาจุกให้ดู บานปลาย ยังไม่ได้เอากีตาร์มาเลยกีตาร์มาพรุ่งนี้ กีตาร์ทุกสิ่งทุกอย่างมาพรุ่งนี้ Yeah Nobody know เสียงพี่เจลใช่วันนี้แก๊งไอดอลเพื่อนเก่าเจลมา พวกสกายไลน์ยูริต มาครับอยู่ข้างล่าง สุนทราภรณ์เฮ้ยมันเป็นเพลงที่ เพลงไดโนเสาร์เราไม่เป็น ง่ะ อันนี้คือจะฟังหรือว่าจะให้ร้องถ้าจะฟังอูจะเปิดให้ฟัง โอเคเดี๋ยวเราเปิดให้ฟัง อ่ะเปิดให้ฟังของเชสเตอร์
หน้าแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
ลากันไปก่อนนะครับทุกคนกับเพลงนี้นะฮะ
เธอที่รักฉันไม่รู้บอกฉันได้หรือเปล่า ก็ได้แล้ว ฉันต้องทายใช่ไหม รอไปถามหมอดูให้ช่วยทำนายเราผิดตรงไหน ย้อนกลับไปยุคไดโนเสาร์ ฉันน่าดูแล้วดีกว่านี้ วอนให้เธอเข้าใจสักทีลองฟังฉันพูดอะไรหน่อยสักนิดเหมือนกับไดโนเสา วเธอเข้าใจบ้างไหม
บ๊ายบาย
ฉันช่างดูโบราณแล้วเธอจะคิดไง ฉันเอาใจไม่เป็นกลัวเธอจะไม่รัก แต่จะเกรี้ยวกราดและดุร้ายถ้าใครไม่ยุ่งกับคนที่เป็นของเรา มายุ่งกับคนที่เป็นของเรา
ขอชื่อฟิลเตอร์หน่อย ทุกคนนี่คือฟิลเตอร์อะไรฮะ ฟิลเตอร์สัญลักษณ์ของอูเอง
เอาจริงๆไม่ใช่ไม่รู้ว่า what you want ต้องการอะไรแต่เพียง